โอเคครับทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับ map Eternal Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิว นารูโตะ Awaken นะครับผมแล้วก็จะมาบอกวิธีการทำด้วยนะครับผมว่าวิธีการทำนารูโตะ Awake เนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมอ่ะก็นารูโตะนะครับผมสามารถหาสุ่มได้ในตู้เลยเนาะเป็นตัวระดับ LR นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนารูโตะ Awake กันนะครับผมวิธีการทำนารูโตะ Awake เนี่ยเราต้องใช้Seeker Orb 8 อันนะครับผมมาลูก Seeker 8 อันเนาะแล้วก็ Seeker แท่ง 2 อันนะครับผมมาก็วิธีหา Seeker แท่งกับ Seeker Orb เนี่ยเราก็ต้องไปลง dungeon นะครับผมมาที่ dungeon เลยเนาะแล้วก็เข้าไปที่ map นารูโตะนะครับผมก็คืออันนี้เลยนะสงคราม dungeon 4เนี่ย ก็มันจะอยู่ map อันสุดท้ายเลยนะครับผมแล้วก็เลื่อนมาเลื่อนมานะครับผมเนี่ยเลื่อนมาเลยนะ มาอยู่อันสุดท้ายอันนี้นะครับผมก็คือ dungeon สงคราม4อันนี้เลยนะครับผมเห็นไหมมันจะมีแท่ง Seeker 10% นะครับผมที่จะ drop เนาะแล้วก็Seeker Orb เนี่ย drop 50% นะครับผมก็อันที่ได้ยากเนี่ยจะเป็นแท่ง Seeker นะครับผมก็ไปลงมานะครับผมแล้วก็เอา Seeker กับ Orb เนี่ยไป awake นารูโตะนะครับผมแม่ก็จะได้นารูโตะร่างนี้มานะครับผมแม่ร่างนี้เลยนะโอ้โหโคตรเท่ <laughs> โคตรเท่นะครับผมมีลูกอะไรข้างหลังด้วยนะก็ ตอนนี้นารูโตะของผมเนี่ยก็เวล30 ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม damage เริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 1,736 นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูใน map กันนะครับผมว่านารูโตะตัวนี้เนี่ยมีอะไรดีบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาวางนารูโตะกันดีกว่านะครับผมก็เงินในการวางนารูโตะจะอยู่ที่ 1,150 นะครับผมก็วางไปเลยนะครับผม damage เริ่มต้นจะอยู่ที่ 1,735 นะครับผมถือว่าเปิดแรงนะครับผม damage เริ่มต้นเปิดแรงนะ 1,700 คือแรงมากเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูโมเดลหน่อยให้ดูโมเดลหน่อยละกันว่าตัวสวยไหมตัวเท่ไหมนะครับผม โมเดลตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นชุดสีทองเลยนะครับผมถือกระบอง2อันนะถือว่าเท่นะมีออร่าสีทองทองด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปอัปเกรดขั้นแรกกันดีกว่านะครับผมขั้นแรกเนี่ยใช้เงินอัปเกรดอยู่ที่ 1,200 นะครับผมก็กดอัปเกรดไปเลยฮะ damage จะเป็น 2,827 นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแรงนะ เดี๋ยวให้ดูแบบว่าให้ดู action หน่อยละกันประมาณนี้น่าจะเห็นนะ action จะเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวดูอีกทีดูอีกที เดินมาเร็วๆมอน action จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าเท่เลยนะถือว่าเท่เลยนะครับผมมุมสูงนี่มุมสูงมุมสูงจะเป็นแบบนี้นะครับผมโอเคต่อไปเป็นขั้นที่2นะครับผมขั้นที่2เนี่ยจะใช้เงินอัปเกรดอยู่ที่ 1,650 นะครับผมก็กดอัปเกรดไปเลยนะครับผมก็ Damage จะเป็น 4,279 นะครับผมโอ้แรงนะแรงนะถือว่าแรงนะครับผม ต่อไปเป็นขั้นที่3นะครับผมขั้นที่3เนี่ยจะใช้เงินอัปเกรดอยู่ที่ 2,700 นะครับผมก็กดอัปเกรดไปเลยนะครับผม damage จะเป็น 6,417 นะครับผมอู้แรงนะถือว่าแรงนะครับผม 6,000 เลยนะก็ 6,000 ก็ถือว่าแรงนะ3ขั้นเองนะครับผมอ่ะต่อไปเป็นขั้นที่4นะครับผมขั้นที่4เนี่ยจะใช้เงินอัปเกรดอยู่ที่ 4,000 นะครับผมแล้วก็เราจะได้ท่าใหม่มาด้วยนะครับผมมากดอัปเกรดไปเลยนะครับผม damage จะเป็น 8,704 damage นะครับผมแล้วก็เราจะได้ skill พิเศษมาด้วยนะครับผมแล้วก็ท่าจะเปลี่ยนไปนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูท่าก่อนละกันนะค่อยไปดู skill พิเศษนะครับผมท่าจะเป็นประมาณนี้ไหม ให้ดูท่าก่อนนะครับผมกระโดดไปปล่อยกระสุนวงจักรนะครับผมมาใช่ไหม <laughs> กระโดดไปปล่อยกระสุนวงจักรใช่ไหมถ้าพูดผิดขออภัยนะครับผมเฮ้ยมีตรงนี้ด้วยนะดูตรงมือตรงมือ ดูตรงมือนี่ตรงมือมีแบบชาร์จกระสุนด้วยนะครับผมเฮ้ยรายละเอียดดีนะ มีแบบชาร์จกระสุนวงจักรด้วยนะครับผมแล้วก็ไประเบิดตรงนู้นนะเอ้ยถือว่าทำดีนะถือว่าทำดีนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยเรามาดูด้าน skill พิเศษกันดีกว่านะครับผม skill พิเศษก็คืออันนี้สามารถกดใช้ได้เลยนะครับผม skill พิเศษของนารูโตะเป็น buff damage นะครับผมเมื่อกดใช้เนี่ยจะ buff damage ให้ unit ที่อยู่ในระยะของนารูโตะนะครับผมก็คือเนี่ย ทุกคนเห็นวงนารูโตะไหมนารูโตะวงขอบเขตประมาณนี้นะครับผม unit ของเราที่อยู่ในวงขอบเขตเนี่ยตัวไหนที่อยู่นะครับผมก็จะได้รับ buff จากนารูโตะหมดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมกดใช้ให้ดูนะทุกคนเห็นซารากิผมไหม ซารากิผมเนี่ย damage 500นะครับผมเดี๋ยวเราไป buff damage กันนะว่ามันจะเท่าไหร่นะครับผมอ่ะกด buff ไปเลยนะครับทุกคน มันก็จะมีเอฟเฟกต์สีแดงๆขึ้นมานะครับผมก็จาก500เนี่ยเป็น800นะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะเพิ่มมาเยอะอยู่นะครับผม buff damage เนี่ยมันจะแรงไม่แรงอยู่ที่ unit เรานะครับผมถ้า unit เราเนี่ย damage แรงมากมันก็จะ buff แรงมากนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยซารากิผมไม่ได้อัพขั้นนะมันก็เลยไม่แรงนะครับผมมันก็เลยเพิ่มแค่300นะครับผมอ่ะต่อไปเนี่ย เป็นขั้นที่5นะครับผมขั้นที่5เนี่ยจะใช้เงินอัปเกรดที่ 4,450 นะครับผมก็กดอัปเกรดไปเลยนะครับผมก็ damage จะอยู่ที่ 1984 นะครับผมโอ้โหถือว่าค่อนข้างแรงนะครับผม แรงนะ5ขั้น 10,000 แล้วนะครับผมอ่ะเราไปต่อกันที่ขั้นที่6เลยดีกว่านะครับผมขั้นที่6เนี่ยจะใช้เงินอัปเกรดอยู่ที่ 5,000 นะครับผมก็กดอัปเกรดไปเลยนะครับผม ขั้นที่6เนี่ย damage จะเป็น 18,933 นะครับผมค่อนข้างแรงนะ <laughs> ค่อนข้างแรงเอาเรื่องเลยนะครับผม ต่อไปเป็นขั้นสุดท้ายนะครับผมก็คือขั้นที่ 7 เนาะขั้นที่ 7 เนี่ยจะใช้เงินอัปเกรดอยู่ที่ 8,000 นะครับผมแล้วเราก็จะได้ท่าใหม่มาด้วยนะเราจะได้ท่าใหม่มาด้วยนะครับผม ก็กดอัปเกรดไปเลยครับผม 8,000 นะ ไหนดูท่าใหม่ดิโอ้ ท่าใหม่เท่อะ ทุกคนดูทุกคนดู เฮ้ยท่าใหม่เท่นะดูดิเป็นการชาร์จกระสุนนะครับผมแล้วก็ปล่อยออกไปนะระยะโจมเอ้ยวงโจมตีวงโจมตีค่อนข้างกว้างนะ โดนถ้าโดนเนี่ยในวงประมาณ 7-8 ตัวได้นะถ้าโดนทีนึงอ่ะ 7-8 ตัวน่าจะได้อยู่นะครับผม วงโจมตีค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็เอฟเฟกต์สวยด้วยนะเนี่ยนารูโตะเอฟเฟกต์สวยนะ ชอบอ่ะดูดิดูเอฟเฟกต์เขาดิ สวยใช้ได้เลยนะครับผมแม่ก็ประมาณนี้เนาะ damage จะอยู่ที่ 23,194 นะครับผมในขั้นที่ 7 นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้มาดูตรงนี้หน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบเนาะว่าถ้า unit เราเนี่ย damage แรงมันก็จะ buff แรงขึ้นไปด้วยนะครับผม ผมจะเอาตัวนี้ buff แล้วกันเนาะทุกคนดูโบลี่ผมนะครับผม ตอนนี้เนี่ยโบลี่ผม damage 4652 นะครับผมถ้าผมกด buff นารูโตะไปทุกคนดูนะกด buff ปุ๊บ ทุกคนเห็นไหม โบลี่ผม damage 56,914 นะครับผมคือขึ้นมาหมื่นกว่าเลยอะประมาณ 15,000 นะครับผมคือแบบ damage เพิ่มขึ้นมาแบบ 15,000 เลยนะครับผม นี่คือข้อแตกต่างนะครับผมก็คือถ้า unit เรายิ่ง damage แรงเนี่ยนารูโตะก็จะ buff แรงขึ้นไปด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะถามว่ามือใหม่ควรมีไหมก็ มือใหม่เนี่ย ยังไม่ต้องมีก็ได้นะแต่ถ้าอยากมีก็ไปทำได้นะครับผมแต่ถ้าผมแนะนำเนี่ยมือใหม่ยังไม่ต้องมีก็ได้นะสำหรับนารูโตะนะครับผมเพราะว่ามือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ลง raid หรือไม่ลงดันนะครับผมอาจจะต้องฟาร์มเวลไปก่อนเนาะแต่ถ้าเป็นคนที่ ลงดันลง raid บ่อยๆเนี่ยผมแนะนำนารูโตะเลยนะครับผมนารูโตะ Awake นะครับผมนารูโตะ Awake เนี่ยจะช่วย buff damage ให้เยอะมากๆนะเราจะลงแบบลงดันง่ายขึ้นลง raid ง่ายขึ้นนะครับผมก็ลองเอาไปหาแล้วก็ลองเอาไป Awake กันดูนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะมารีวิวนารูโตะ Awake ให้ดูนะครับผมก็ค่อนข้างดีนะ <laughs> ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับผมก็เดี๋ยวบอกอีกอย่างนะครับผมคือนารูโตะเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ได้ damage แรงเวอร์ครับทุกคนนะนารูโตะเนี่ยเป็นตัว damage กลางนะครับผม damage กลางๆเนาะไม่ได้แรงมากหรือว่าไม่ได้เบาไปนะครับผมแต่ว่าสำคัญก็คือนารูโตะเขามี buff นั่นเองนะครับผมก็ใครอยากได้ก็ลองไปหาลองไป Awake กันดูนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้ามันมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้ว See you again ครับผม
Master on the beat, let's get it.